สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการใส่สินค้าลงไปใน ร้านของเรายังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามาดูที่หน้าเว็บเราเองนะครับก็ยังไม่มีสินค้าอะไรเลยนะครับเว็บก็ดูสวยดีแต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะขายอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใส่สินค้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีแนะนำเรื่อยๆนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะโอเค ส่วนของ woocommerce นะครับก็จะมี สอง อันนี้นะครับสองแท็บนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Report คูปองนะครับแล้วก็ Order ต่างๆ Setting Status อะไรพวกนี้นะครับแต่ในส่วนของ Product นะครับก็อยากจะให้มาดูในส่วนนี้นะครับก็เป็น All Product นะครับ Add New แล้วก็ Category นะครับ เอ่ออย่างแรกอยากให้ คลิกเข้าไปในส่วนของหมวดหมู่ก่อนนะครับ เว็บนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำ ดึงสินค้ามาจากเว็บอื่นนะครับเป็น affiliate ก็จะขายเกี่ยวกับพวกกระเป๋าถือนะครับกระเป๋าสะพายกระเป๋าผู้หญิงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมก็ลองสร้างในส่วนของหมวดหมู่นะครับเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีสินค้าเลยนะครับวิธีการสร้างนะครับก็มาตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าอะไรดีล่ะ กระเป๋า เงิน นะครับ bag bag อะไรดีนะ เอา money bag แล้วกันนะครับภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็ให้อภัยผมด้วยนะครับ ประมาณนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่าแล้วก็ description จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำละเอียดจริงใส่ไปก็ดีนะครับ กด add new category ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับกระเป๋าเงินนะครับอะไรพวกนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มา add สิน add สินค้ากันนะครับก็ไปที่ add new ภาพนะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดมาบ้างแล้วนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะมีใส่เป็นแบบสินค้าเพียวๆเนาะสินค้าที่มีหลายสีสินค้าที่มีหลายไซส์หลายไซส์หลายสีอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับ อ่ะก็เป็น กระเป๋าถือเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ detail นะครับเราก็ใส่ผมไม่รู้จะเขียนอะไรนะครับผมก็ไป Copy ตัวอย่างมาเพื่อแปะให้ดูก่อนนะครับตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะใส่ในส่วนของขนาดเท่าไหร่นะครับกว้างคูณยาวเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่สีอะไรนะครับแล้วก็มีภาพหลายๆภาพให้ดูนะครับอ่ะอันนี้ก็ลองใส่ภาพให้ดูด้วยนะครับ Add media upload file นะครับ อยู่ไหนล่ะเนี่ย เอ่อเว็บโอเคอยู่นี่ อันนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด Open ไป นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราใส่ไปในส่วนของภาพสินค้านะครับอ๋อเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ในส่วนของ Title นะครับ Alternate Text แล้วก็ Description นะครับ เปลี่ยนให้เป็น keyword แล้วก็ให้เหมาะสมกับรูปนั้นๆด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเนอะอย่าทำตามผมนะ อ่ะโอเค ใส่ภาพแล้วโอ้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ เป็นกระเป๋า ถือเนาะ Product Tag ก็คือ กระเป๋าถือ เวลาเราหาของนะครับ วิกระเป๋า กระเป๋านะครับ ถือ สีน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับ กระเป๋าสีน้ำเงิน ก็เป็น keyword คำที่แบบว่าลูกค้าเขาน่าจะ search มาหาเรานะครับ โอเคกด add ไปนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ในส่วนของ detail ก็โอเคแล้วเนาะแล้วก็ มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Product Data ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าข้อมูลสินค้าของเรานะครับ ตัว woocommerce เองเนี่ยเขาสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี Simple Product นะครับ สินค้าทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เป็น Group Product ไม่เคยใช้เลยครับเอ่อ External Affiliate ตัวนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็ Variable Product นะครับ ที่แบบว่ามีหลายสีหลายไซส์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นพวกนี้ เนาะราคาสมมุติว่าบอกว่า พันเก้าร้อย นะครับ ลดเหลือ พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Schedule นะครับ อ่านถูกไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นการกำหนดช่วงเวลาที่เราถ้าสมมุติว่ามีการเซลล์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ เวลาจะตั้งเซลล์นะครับ ก็ต้องดูตังของลูกค้าเราด้วย เช่น บางคนขายพวกวัยทำงานนะเพราะเป็นคนทำงานนะครับ ก็อาจจะกำหนดให้มีราคาลดราคาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ห้า นะครับ เพราะว่าคิดว่าเกินวันที่ ห้า ไปตังเขาจะหมดแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรก็ตรงนี้ก็ cancel ไปนะครับ ในส่วนของ inventory นะครับ ตรงนี้ก็สามารถกำหนดได้ เช่นคนทำงานในแผนกคอมพิวเตอร์นะครับ อยากจะใช้ woocommerce ในการจัดการสต็อกสินค้าก็สามารถทำได้ก็เลือกเป็น manage stock นะครับ ตอนนี้มีกี่อันนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีคนซื้อหรือว่ามีลูกเอ่อมีแผนกอื่นมาเบิกนะครับ ก็ให้ลดสต็อกไปอะไรประมาณนี้นะครับ Stock status ก็คือ in stock แต่ว่าปกติขายแบบนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแบบมีหมวกหลายใบ หมวกอันนี้มี สองร้อย ใบอะไรประมาณนี้ก็ทำใบแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของ Shipping นะครับ Shipping นะครับ กำหนดค่าส่งเท่าไหร่มี Shipping Card ยังไง เดี๋ยวนี้จะมีต่อ เพราะว่าผมอัดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาอันนั้นมารวม ไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ Link Product นะครับ มี Upsell กับ Cross Sell นะครับ Upsell ก็คือในกรณีถ้าสมมุติว่า โชว์หน้าสินค้าขึ้นมานะครับ Upsell ก็จะมีสินค้าอื่นๆโผล่ขึ้นมาด้วย Cross Sell เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาในกรณีที่แบบว่ากด add สินค้าไปแล้วเนาะ add สินค้าใส่ตะกร้าไปแล้ว แล้วก็จะเช็คเอาท์อะไรเงี้ยก็จะมีแบบสินค้าตามที่เรากำหนดเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ปกติไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะใช้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมทำผมทำมาแล้วนะครับ เป็นวิดีโออันนี้เดี๋ยวจะใส่เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ก็คืออัดก่อนเพราะว่ามีโปรเจกต์อื่นก็ว่าจะทำเหมือนกันเนาะ ตัว attribute นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสีไซส์อะไรต่างๆ พวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ Advanced อันนี้ไม่เคยใช้เลยครับ ไม่ไม่คิดว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนของ Short Description นะครับ เราก็ใส่ไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูว่าเออมันมาจาก Short Description จริงๆนะมันโชว์อยู่ตรงไหนนะครับ กด Copy นะครับ แปะโหลดนะครับ โอเค เป็น เป็นรายละเอียดสั้นๆนะครับ ตัว Product Image นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ มันก็จะโชว์ไปรูป Product ของเรานะครับ เป็น Product Image มี Product Gallery ด้วยนะครับ Product Gallery จะโชว์ยังไงอ้าวใส่เข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพอมันโชว์ขึ้นมาจะเห็นได้ชัดเจนเองนะครับสมมติว่าผมใส่สามอันนี้นะครับ ที่จริงมันคนละอันกันเนาะกดไปแบบนี้นะครับพอดีข้างบ้านเขาทำหลังคาหลายวันแล้วไม่เสร็จนะครับ เราก็มาอัดคลิปกันพอดีเลยเชียวนะครับ แต่ไม่น่าจะเข้าไมค์เท่าไหร่เพราะว่าพยายามใช้มือป้องอยู่ <laughs> ก็ add to gallery นะครับ เขาก็จะขึ้นมา สาม อันแบบนี้นะครับ อ้าว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็กด publish ไปนะครับ แล้วก็คอยเขาเซฟเขาทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าหลักเรานะครับ ว่าจะมีสินค้าขึ้นมาไหมนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ใครมีสินค้าเยอะเนาะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ไปทีละหมวดหมู่นะครับทำหมวดหมู่ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ไป ทยอยใส่ไปนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ สินค้าเห็นไหมครับ อันนี้มีเซลล์เพราะว่ามีจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มีกด add to cart แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่กดนะครับ เรากดไปที่ดูรายละเอียดของมันก่อนนะครับ คือจริงๆ ถ้าสมมุติว่าคนอื่นมาเนี่ย ผมแนะนำให้กด add to cart เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ซื้อเลยเนาะ อ่ะ และนี่ครับ อันนี้ก็คือชื่อสินค้านะครับ อันนี้ราคาเต็ม ราคาลดเนาะ อันนี้เป็น short description นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถกำหนดได้ว่า โอ้โห พี่เจอมาถูกใจมากอยากได้หลายใบก็กดบวกกันเข้าไปนะครับ แล้วก็กด add to cart นะครับ category ก็คือเป็นกระเป๋าถือนะครับ เป็นแท็กก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็น product category นะครับ เห็นไหมครับ ที่ที่เราใส่หลาย ๆ อันนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเรียกถูกหรือเปล่า อ่า product gallery นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย กดคลิกดูได้นะครับ ธีมฟรีนี่ทำอะไรได้เยอะแยะมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าภาพบางทีมันอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนี่ยก็อยู่กับคุณภาพภาพที่เราใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมี description สินค้านะครับ ก็ตรงกับตามที่เราใส่เข้าไปนะครับ อ๋อ อันนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกระเป๋าประมาณนี้นะครับ Exclusive Product นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ add to cart ได้นะครับ ลอง add to cart ดูนะครับ ก็ view cart ดูนะครับ ก็จะมีขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ กระเป๋าถือผู้หญิงราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ Calculate Shipping เนี่ย เดี๋ยวมีอีก สาม คลิปนะครับ ที่อัดไว้แล้ว เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ดูนะครับ ตรงนั้นก็จะอธิบายในส่วนของแบบว่า สินค้าชิ้นแรกคิดค่าส่ง ห้าสิบ บาท สินค้าชิ้นต่อไปคิดค่าส่ง สิบ บาท ส่งยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาเพราะว่าเคยอัดไว้แล้ว โอเค process check out นะครับ ถ้าสมมติจะจ่ายตังค์ก็กดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเพิ่มในส่วนของตัวเครดิต หรือว่าไม่ได้เพิ่มไปในส่วนของตัวที่จะโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็มาดูในส่วนของสินค้ากันก่อนนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มสินค้าชนิดแรกไม่เอาก็กดตรงนี้นะครับ เขาก็จะหายไปเนาะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ return to shop ครับ ตรงนี้ก็ยังหายไปนะครับ นี่ shop ก็จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนภาพได้นะครับ แต่ว่าภาพมันก็จะติดทั้ง about us ทั้ง contact us ไปด้วย โอเค นี่สินค้าอันแรกเป็น basic นะครับ เป็น เป็นอะไรนะ simple product นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่บอกว่ามีใส่หลาย ๆ อัน หลาย ๆ ราคานะครับ โอเค เป็นอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดตาม ติดตามชมกันอันหน้า วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ